อ้าว <laughs> นี่มันฉากเดิมนี่หว่า โอเค สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่คือ part 8นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ part 7นะฮะ ตอนท้ายมัน มีอะไร <laughs> มันมีอะไรน่าเหลือเชื่อนิดนึงนะ ก็คือคลิปตัดนะฮะ อันนี้ต้องขอกราบอภัยด้วยนะฮะ คือตัดแบบตัดไปเลยอ่ะ อันนี้ก็กว่าจะได้มา อัดก็โอ้โหเที่ยงคืนแล้วฮะ อันนี้ ใครที่อยากอ่านเนื้อเรื่องนะฮะ ก็ part ที่7นะฮะ ตอนท้ายได้อ่านไปให้ฟัง ชั่วครู่หนึ่งแล้วนะฮะ พ่อของขยะนะฮะ ก็เป็น โจรสลัด ทุย โจรสลัด สรุปแล้ววางใจเถอะ ฉันกับพี่ชายจะช่วยเอง ว้าว ฉันก็ยอดไปเลย ช่วยเก็บเป็นความลับด้วยละ ฉันจะรอฟังข่าวดีนะพวกนาย นี่คิดว่าไงสไนเปอร์ นี่คิดว่าไงบ้างพี่ชาย น่าตื่นเต้นดีจังเลยเนอะ มันอาจจะเป็นดาบเทพที่สุดยอดไปกันเลยเถอะพี่ชาย มันจะเป็นเรื่องจริงจริงๆเหรอ มันก็เหมือนกันนะสองอย่าง ถ้างั้นลองไปที่ กิลนักผจญภัย ใกล้ๆนี่เพื่อหาข้อมูลกันเถอะ เรื่องโบราณสถานพวกนักผจญภัยน่าจะพอรู้อยู่บ้างนะ พี่ชาย ตะลุยหาดันเจียน มีเป็นวงให้เลยเหรอ นี่ว่านี่กิวว่าอ๋อกิวอยู่นี่นะ เพราะ part ที่แล้วเราก็มาคุยกับเจ้าของกิวอยู่ สวัสดีเจ้าของฮะ เราเข้าไปเลย นี่คือสาขาหลัก ไม่ใช่นี่ ต้องมาคุยกับเจ้าของเหรอ หัวหน้าสาขาสวัสดีครับ ฮ่าฮ่ายินดีต้อนรับคุณนักผจญภัย พวกเรากำลังตามนี่มี quest ให้ด้วย อ๋อ เปลี่ยนตัว <laughs> เฮ้อ พวกเราไม่ได้มาเพราะเรื่องน่าเบื่อแบบนั้นหรอก พวกเรากำลังตามหาสุด ยอดดาบที่ร่วงหล่นมาจาก คาเลมดิส ไม่ใช่ มันไม่ใช่คาเลมดิสนะ ผมอ่านไม่ออก ดาบที่สามารถฆ่าไฮด้า8หัว แล้วก็แบนชีผมสีเงิน อะไรพวกนี้ได้นะ เป็นดาบที่สุดยอดที่สุดไงล่ะ เธอพูดไปหมดแล้วนี่ ไม่เป็นไรหรอก แค่ไม่พูดว่าที่ไหนก็พอแล้ว งั้นคุณ สับยากอีกอะ ยูโร ยูโรเหรอ ไม่รู้อะไร ยูโร ยูรัส ขออ่านยูรัสแล้วกัน งั้นคุณยูรัส คุณพอรู้ไหมว่าโบราณสถาน อาส อาดิส ที่หายไปอยู่ที่ไหน พูดไปแล้วจริงๆด้วย คือพีโม่นี่คือ <laughs> บอกความลับหมดเลยนะ โบราณสถาน อาส อาริส ไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยฮะ แต่ก็ขอบคุณพวกเธอมากนะ ที่แบ่งปันข่าวสารให้ ถ้าหากหาเจอแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมเอามาให้ฉันดูบ้างนะ ฮะ แบ่งปันข่าวสารเหรอ อะไรเหรอลุง มีคนแอบมองอยู่ เฮ้ย นี่มันคนของไอ้นี่ปะ ไอ้ที่เราไปคุยต้น part ที่แล้วอ่ะ ชื่ออะไรนะ สังกัด ดูน่าจะไม่มีเบาะแสอะไรเลย แต่ว่านี่ช่วยไม่ได้แล้วนะ ยังไงก็ต้องซ่อนดาบที่สุดยอดขนาดนั้น ต้องไปไหนเนี่ย ไม่ว่าเรายังไงเราไปหาขยะกันก่อน ขยะอยู่ไหน แกเปล่า ฮัลโหล ที่แอบฟัง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แจ็ค แล้วเราจะไปหาขยะที่ไหนเนี่ย ขยะตั้ง แค่ขึ้นบนไปเลี้ยวขวา น่าจะอยู่ที่ ป้อมศูนย์บัญชาการ กระโดด <laughs> กระโดดโคตรไกลเลย เลี้ยวขวา ตรงไปเรื่อยๆ โอเค อยู่ที่ ศูนย์บัญชาการของ ฟาราลิสนะฮะ กระตุกเฉย กระตุก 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 แป๊บหนึ่งฮะ มันกระตุกอ่ะ เพราะว่า เน็ตผมแน่เลย เอ้ย ไม่ใช่ แบตเตอรี่ผมใกล้จะหมดแล้ว โอ้ พวกเธอกลับมาแล้วเหรอ มีข่าวดีอะไรบ้างไหม พวกเราไปถามที่กิลนักผจญภัยมาแล้วนะ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย <laughs> มันก็แน่อยู่แล้ว ฮะ ไม่มีอะไร ฉันแค่บอกว่าถ้าไม่ลำบากแล้วจะไปมีความสุขตอนหาสมบัติเจอได้ยังไงเล่า เช้าพอดีเลย จริงสิ จากนี้ก็มีเบาะแสเพิ่มด้วยนะ ฉันขอให้ใครบางคนไปแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยข่าวกรองใต้ดิน ดูเหมือนว่าจะมีบางคนที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับซาก ปรักหักพัง อาร์ส อดิสด้วยนะ จริงเหรอ เขานั้นอยู่ไหนล่ะ ใจเย็นใจเย็น ตามกฎของตลาดมืดแล้วพวก เขาจะส่งสายมาคุยกับพวกเราเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลรั่วออกไป สายคนนั้นได้นัดเจอฉันที่ป่า ไวส์ ป่า ไม่รู้ <laughs> อ่านไม่ออกเว้ย งั้นเรามัวรออะไรกันอยู่เราไปหาคนนั้นกันเลย ฉันกับ พรีเมียมจะไปข้อมูลมาให้เองนะ งั้นก็ต้องรบกวนทั้งสองคนแล้วนะ ขอบคุณมากเลย ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายแน่นอน ฉันจะเป็นคนจัดการเรื่องนั้นเอง <laughs> วางใจได้เลยพี่ชาย ปลดล็อก ปลดล็อก หนึ่งอย่าง โอเค แรง8อยู่ข้างนอกนะฮะ เพราะงั้นนี่ teleport ไปเลย ไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวข้างล่างนี่มีอะไร ข้อมูลสำคัญนี่คืออะไรครับ เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึง ไอ้ข้างล่างนี้เปล่า เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้มันที่ฟาร์มมอน เฮ้ย เดี๋ยว ไปตามถนนเลยจ้า มีคนรอเราอยู่ เขารออยู่ไหนวะ ไม่เห็นตัวตน อยู่ข้างหน้า เรามาก่อนนะเนี่ย แบบเล่นจนกระตุก มาแล้ว เนาะป่า ตรงนั้น พี่ชายดูเร็วเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่ในอันตราย นี่คือหน่วยข่าวกรอง มีมอเตอร์มา อัด ใช้ทำอะไร มันคือโล่ป้องกันเหรอ เฮ้ย จริงดิ มันคือโล่ป้องกันจริงด้วยเนี่ย เพิ่งรู้ โจมตีสวนไปได้ไหม อัดทั้งแบบนี้แหละมา ไง ยิงสวยงาม ปิ้วโดนกะโหลกไป โอ้ ฮึบเวทลม ตัดกระจายมันเปิดช่องโหว่พอดีเลย โอ้ฟาด ฟาด โอ้โห ท่าควงสวัสดของน้องเขาแหม่สุดยอดจริงเชียว โอ้โห กระเด็น น้องวิส หรือเปล่า สวัสดีจ้าน้องวิส โอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ย รู้อย่างนี้ไม่ช่วยเขาดีกว่า ฮะ เขาเหรอ เขาคือใคร ขอบคุณเธอมากเลยนะ เกือบซวยแล้วไหมล่ะ พวกเธอพึ่งพาได้มากกว่า หน่วยกองอัศวินฟาลอนลิสเยอะเลย อ้าว นินทานี่ว่า เรื่องเล็กน้อยนะ ยังไงพี่ชายก็เป็นถึงนักเดินทาง ทุกวันก็มีแต่เรื่องวุ่นวายอยู่แล้ว นักเดินทาง ฮะ เหมือนจะเคยได้ฟังข่าวของเธอมาก่อนนะ คิดไม่ถึงเลยว่าจะถูก คนที่ต้องการการ ฮะ คนที่ต้องการจะติดต่อมาช่วยชีวิตอย่างนี้ ว้าว ที่แท้เป็นเธอนี่เอง ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าจะให้ข่าวเธอยังไงดี ถ้าอย่างนั้นให้ข่าวฟรีกับพวกเธอเลยแล้วกัน คนที่ทำธุรกิจข่าวกรองนั้น ล้วนรู้ถึงความสำคัญของการทำความรู้จักกับเพื่อนแล้วนะ ขอบคุณมากเลยนะเพื่อน โชคดีจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ ถือเป็นโชคดีของคายัสสินะ ทั้งที่เขาบอกว่าเป็นคนจ่ายค่าข่าวนี่เอง งั้นฟังให้ดีๆนะ ข้อมูลเกี่ยวกับโบราณสถานอาสอาดิส เมืองกลางทะเลสาบนั่นที่อยู่ อาศัยของยักษ์6แขน 3ตน 2ตนปกป้องรูป เทพเจ้าอีกตนปกป้องสมบัติล้ำค่า ฮะ มีแค่นี้เองเหรอ อะไรเนี่ย บันทึกข้อมูลแนบแผนที่มา โอเค นี่คือ แผนที่นะ ลายแทงเหรอเนี่ย เบาะแสพวกนี้ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย กลายเป็นปริศนาซะงั้น แต่ว่าด้วยความหลักแหลมของพี่ชายคงไม่มีอะไรหรอกนะ แน่นอน <laughs> ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้อย่างน้อยก็ลองไปถามขยะได้ ท่าทางเขาก็ฉลาดไม่เบานี่นะ งั้นข้อมูลนี้ก็ให้พวกเธอเลยแล้วกัน ถ้าลืม จะได้เอาไปดูนะ ขอบคุณนะ คุณพี่วิส เมืองกลางทะเลสาบนั่นที่อยู่อาศัยของยักษ์6แขน3ตน 2ตนปกป้องรูปเทพเจ้าอีกตนปกป้อง สมบัติล้ำค่า สรุปมันบอกอะไรกันแน่นะ ถ้าไม่อยากไปรบกวน ขยะงั้นก็ลอง ไขปริศนาเองแล้วกัน แตะเพื่อเปิดแผนที่ มันเป็นเมือง ตรงนี้เหรอ ผม สงสัยว่ะ แบบมันอยู่ไหนวะ ตอนนี้คือสงสัยเมืองนี้มากเลยนะฮะ คุยกับวิทย์ใหม่ เมืองกลางทะเลสาบเหรอ อะไรเนี่ย อะไร คือว่ายน้ำไปไม่ได้แน่ๆอ่ะ ผมเคยว่ายน้ำแล้วเกือบจมมารอบนึงแล้ว ไม่สิ จมมาแล้วรอบนึงด้วย ไม่ได้อ่านในเทป ไม่ใช่รอบนึงนะ <laughs> ตาย 5-6 รอบเลยนะฮะ งั้นเราข้ามฝั่งกันก่อน กระโดด เอาบินได้ด้วย <laughs> บินได้ อย่าใช้แรงมากเกินไปฮะ มันจะจมได้ จมแล้วจะซวยเอา เราอยู่กลางทะเลสาบฮะตอนนี้ ถ้าหมดแรงคือตาย แรงคือตาย เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว อย่าพึ่ง เฮ้ย จะตายแล้ว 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 มันไม่ขึ้นด้วยอะหลอดเชื่อจม ตุ่ม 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 เชื่อ ตาย โอเค วาร์ปไปในเมืองดีกว่า โอเค เควส เอ้ามันให้นำทางได้นี่หว่า มาลืมไป อันนี้ให้นำทางแล้วไหน quest วะ อ๋อไปหาขยะได้โอเค แล้ว <laughs> กองอัศวินอยู่ไหนวะลืมแล้วล่ะ อยู่นี่โอเค หันหลัง โอเคปืนเอ้ยปืนปีนขึ้นตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค ก็น่าจะขึ้นตรง นะน่าจะขึ้นตรง ผมขี้เกียจขึ้นบันได ปีนเอาเลยแล้วกัน นี่อยู่ข้างหน้า ปีนขึ้นตรงนี้แหละ <laughs> มักง่ายมากเลย <laughs> อ๋อยังอยู่ข้างบนอีกโอเค ปีนขึ้นเอา ขยะอยู่ไหนนะขยะ แอบอยู่เป้านาย มองตะเวนหาขยะอยู่ หรืออาจจะอยู่ในป้อมก็ได้เดี๋ยวไปดูในป้อมก่อน ในป้อม โอเคขยะอยู่นี่ฮะ วิ่งเลยวิ่งเลยสวัสดีขยะ อ้าวไซเบอร์กลับมาแล้วเหรอดูเหมือนพวกเธอได้เบาะแสมาแล้วสินะ ได้มาแล้วก็ไม่ผิดแหละแต่ก็วุ่นวายกว่าที่คิดนิดหน่อยนะ เมืองกลางทะเลสาบนั่นน่ะนะ ขี้เกียจอ่าน ก็ ที่แท้ก็ใช้วิธีไขปริศนาโบราณจังนะขอฉันคิดก่อนนะ เมืองกลางทะเลสาบน่าจะหมายถึงมอสซาดี้ ยักษ์หกแขนหกหก ของอะไรที่เกี่ยวกับหกเลขหกบ้างนะ น่าจะหมายถึงกังหันลม โอ้ สมแล้วที่เป็นเธอ กังหันลมมีใบพัดทั้งหมด6ใบเรียกว่ายักษ์6แขนดูคล้ายๆนะ โอ้ ว่าแล้วก็คล้ายนะ ที่เหลือก็ง่ายๆในหมู่ กังหันลมทั้ง3นี้2อันอยู่ใกล้กับรูปปั้นคือยักษ์ ที่ปกป้องรูปปั้น และที่เหลืออีกตนปกป้อง น่าจะเป็น สมบัติ อันนี้ฉันรู้ <laughs> ผมว่าจะราบรื่นอย่างนั้นแล้วนะ ไปกันเถอะพี่ชาย พวกเราไปที่กังหันลมกัน เค ไปกังหันลมกัน เอาฟันทำไม ชนประตู เค ไปที่กังหันลมกันทุกคน ตอนนี้เครื่องแหลกมากนะฮะ ขอเดินไปเองแล้วกัน เดินไปคนเดียว ต้องปีนใช่ไหม น่าจะต้องปีน ตอนนี้อยู่ที่กังหันลมนะฮะ ไม่ใช่ว่ะ ทำไงอ่ะ มันอยู่ข้างบนอ่ะ ไม่ใช่นี่ว่ะ ไม่ได้หาข้างบน โอ้ย ในที่สุดผมก็พยายามหาทางขึ้นมาจนได้เว้ย โคตรยากอ่ะ quest เนี้ยบอกเลย พยายามหาทางขึ้นมา <laughs> โคตรยากจริงๆ ยากมาก เอียงมาหน่อย เอียง โอ๊ย โอ๊ย เสียวมาก โคตรเสียวเลย เอ้ย โอ้โห ตายเลย <laughs> ตายเลย มันยากมากอ่ะ ผมไม่รู้ว่าทางที่ถูกต้องมันทางไหนเว้ย <laughs> ผมก็เลยหาวิธีพยายามไต่ขึ้นมา ตอนแรกคือผมไต่มาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ อะไรเนี่ย อะไรของมัน คือผมหาที่ลงเพื่อโหลดมานานะ ขึ้นไปอีกรอบนึง เอ้ย ตกใจ ถึงไหมเนี่ย ถึงเปล่า เอ้ยเอ้ย วิ่งเลย วิ่งเลย พุทาง ผมว่าถ้า quest นี้ไม่สำเร็จก็คือ ผมจะปิดคลิปก่อนเลย มันวิ่งเลยอะมันวิ่งเลยอะผมหงุดหงิดตรงนี้แหละ เนี่ย ซวยละ ซวยละ ไม่ถึงอะไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ตายด้วยผมว่าผมรู้แล้วว่าต้องไปทางไหน อะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ย อะไร หงุดหงิดแล้วนะ เอียงมาหน่อย เอียงมาทางนี้ก่อน เอียงมา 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 โอเค ตอนนี้ผมรู้แล้ว เดี๋ยวเราต้องหยุดพักตรงจุดจอดก่อนนะ เอ้ย จะถึงไหมเนี่ย ว่าแบบเราต้องไปด้านซ้ายเว้ย อึ๊บ อึ๊บ โอเค เราต้องไปด้านซ้ายก่อนนะครับ เพราะผมลองไปด้านขวาแล้ว เอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห โอ้โห ฉากแบบเสี่ยงตาย ทำอะไรเนี่ย อุ้ย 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 อะไรอ่ะ ประกาศคนหายอะไรตรงนี้ ใครมันจะขึ้นมาอ่าน โอเค มันจะมีผู้หญิงหายสับสูญนะ คนที่หายไปคือ เหมือนผมสีบลอนด์ สวมใส่เสื้อผ้าแปลกตา โอเค อ้าว น้องสาวเราปะเนี่ยฮะ ใช่ไหม เขาน่าจะหมายถึงน้องสาวเรานะ ไปไหนเนี่ย ไปไหนอีกอะ เนี่ย นี่น่าจะทางที่ถูกนะฮะเนี่ย <laughs> ผมไม่กล้าขยับเท่าไหร่เลย ขึ้น โอเค ทำไมมันต้องเอียง ทำไมเจ้าต้องเอียงด้วย เรียบร้อย นี่สมบัติ ใช่ตรงนี้ปะเนี่ย เออ ใช่ด้วย <laughs> คือผมพยายามมา10กว่านาทีก่อนที่จะมาอัดใหม่นะฮะเนี่ย ไหน เอามาให้ฉันดูหน่อยของที่ซ่อนไว้คืออะไร เธอนั้นไม่ได้รักเขาเลย ความกระตือรือร้นของ อะไรวะเนี่ย นั่นเป็นเพียงภาพลวง เมื่อมันเยือกเย็นและความเหงาหงอยหัวใจ เธอก็เปิดเผยเห็นความจริง คราวนี้ต้องแนบแผ่นมาเหมือนเดิมสินะ โอเค ฮะ ยังต้องแก้ไขปริศนาอีกเหรอ ไม่ไหวละ พี่มอมคิดว่ามันเหนื่อยมาก มึนไปหมดแล้ว สงสัยต้องใช้สมองมากแน่ๆ ไม่เห็นเธอใช้สมองตอนไหนเลย ยังไงตอนนี้ก็ต้องพึ่งเธอแล้วนะ อีอี ถ้าคิดไม่ออกแล้วก็ไปหาขยะสิ อ้าว ผลักภาระไปขยะเลย โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ เพราะว่าผม เหนื่อย <laughs> เหนื่อยการปีนขึ้นมาเนี่ยกว่าจะหาทางเจอ เฮ้ย อาจจะบินได้สูง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เออ เกือบ เอ๊ะ ทำไมตอนตกทำผมไม่กดวะ ผมจะได้ไม่ตาย ไอเราก็ลืม โอ้โห ถึงไหมเนี่ย ถึงด้วย โอเค แล้วเจอใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย คลิป8ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ อาจจะลงช้านิดนึง แล้วติดตามกัน part 9ด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคน เราไปหาสมบัติกัน part หน้านะจ๊ะ <laughs>